สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
คุณอะไรเนี่ย
แอนค่ะ
แอน
ค่ะ
บ้านอยู่ไหนเนี่ยตรงเนี้ยตรงตรงนี้เมืองเก่า
อยู่เมืองเก่าค่ะ ใช่ค่ะ อยู่เมืองเก่า
เมืองเก่าอยุธยา
เมืองเก่าสุโขทัยค่ะ
สุโขทัย
ใช่
สุโขทัยต้องพูดภาษาสุโขทัยดิ
<laughs> หนูพูด
ใช่สุโขทัยมั้ง
ใช่
เป็นคนโขทัยโดยกำเนิด
ใช่ค่ะ คนเมืองเก่าเลยค่ะ
โอเค
แต่หนูพูดอย่างนี้เลยนะ <laughs> ร้อนรนคือกลัวมันไม่เต่งไงอาจารย์
แล้วที่ร้อนลนนี่คืออะไรที่จะให้มาดู
เพราะมันออกแล้วคือว่า เข้ามันก็ได้สภาพนี่แหละ คือมันเป็นเชื้อราที่ที่เคย ปรึกษาอาจารย์นะ
อืม
เป็นเชื้อราแล้วพ่นแล้วมันก็ไม่ค่อยหายอะค่ะ
อืม
นี่แหละมันก็ยุบเป็นบ่อนๆนี่แหละ แต่ก็นี่มันออกแล้วหนูกลัวมันไม่เต่ง
อืม อืม
กลัวไม่ได้น้ำหนักประเด็นนะ
อืม
อืมกลัวหนูไม่ได้ทุนคืน
ทีนี้ก็เลยอยากให้มาดูหน่อยว่าเออมันต้องบำรุงมันต้องอะไรอย่างไงหรือเปล่า
ใช่ ใช่ค่ะ ว่ามันจะใส่ปุ๋ยได้อีกไหมหรือว่าจะฉีดอะไรได้อีกอะไรเงี้ย
เออ อันนี้ข้าวอะไร
ข้าวกขเก้าสิบห้าค่ะ
เอาอีเก๋แกดูนะนี่กขเก้าสิบห้าสภาวะที่ไม่มีน้ำเนี่ย ของเขาออกรวงได้เนี่ยแกดูเอานี่ ออกรวงปกตินะ แล้วไอ้ที่กังวลอย่างหนึ่งคือกลัวมันจะไม่เต่ง
ใช่ค่ะ กลัวไม่เต็งใช่ค่ะ
ใช่ไหม
กลัวมันไม่เต็ง
เงื่อนไขของคำว่าเต่งไม่เต่งอยู่ตรงไหนรู้ไหม
ไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้
นี่ มาดูงี้มาดูงี้มาดูงี้
เนี่ย
สังเกตอย่างนี้นะ